นั่ง อันนี้ อ่ะโอเคยัง จะสัมภาษณ์พนักงานใหม่แบบสไตล์ซาโจ้พันล้าน ตัวเป็นคนทางไหน
คนลาว
คนลาวจังหวัดไหน
เออโอเคจะบอกว่า
กูฟังบริษัทแล้วใจเย็นไม่ความหล่อมึงกูรู้อยู่ใจเย็นๆค่อยๆคุยกันมีสติ ทำไมมึงเขินพี่แป้งเขินพี่เฉิม ตอนนี้เราทำหน้าที่อะไร
เสิร์ฟน้
เสิร์ฟน้ำ ไอ้ซาโจ้ไม่ได้ถามเรื่องงานเองก็ทำงานขยันนะทำงานได้กี่วันแล้วนะ
ำจำไม่ได้
จำไม่ได้แล้วมึงจะได้เงินไหมทำงานกี่วันจำไม่ได้ กูสงสัยมึงอ่ะกูเห็นมึงจีบผู้หญิงหลายคนในร้านตกลงมึงรักใครกันแน่
ไม่รักใคร
ไม่รักใคร
ไม่
ไม่รักทำไมมึงจีบมั่วไปเลยกูเห็นมึงจีบไอ้ไอ้คนโน้นแล้วก็จีบไอ้คนนี้
ไม่ใช่
มาอยู่ที่ร้านเจ้าชู้มากกูให้ใบวอร์นิ่งนะไม่ได้นะเข้าใจปะ
ไม่เอาไม่ใช่ไม่มี
เออไม่มี ตอนนี้ อ่าเริ่มขาวขึ้นแล้วใช่ไหมแล้วสาวก็ชอบเรากำลังแตกเนื้อหนุ่ม แล้วโจ้ดีใจด้วย
เอา
แต่อย่าเจ้าชู้จนเกินไป ไปทำตัวเหมือนไอ้โก้ไอ้เลิฟเห็นไหม
ไม่เจอ ไม่ได้เจอสูแค่หลายคน
แค่หลายคน บอกปลอบมึงเลย กูไม่อยากจะหันลิ้นเลยนะเนี่ย มึงอย่าหลงไปกับไอ้โก้นะคืนเดียวหมื่นสามน่ะได้ยินข่าวไหม
ไม่
ได้ยินอยู่ใช่ไหม
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินเนี่ยแต่มึงชอบคนนี้เหรอ
ไม่ไม่ใช่
และหลายเอาคือหลายคนที่ไม่รู้ยังไม่ถูกใจ
ไม่เอา
โอเคขอบคุณพนักงานใหม่นะครับนี่ก็กำลังถ้าภาษาภาษาปลายเหลือกับภาษาว่าขี้กระหลินกำลังเกี้ยงออก ต่อไปก็จะหล่อเหมือนไอโก้เอามึงที่หัวเราะกูเหี้ยวะ นะครับน้องเขาก็น่ารักทุกคน เขาเรียกว่า รักจะไปรักหลายคนรักคนเดียวเอาซึ่งซึ่งรวดค่าสินสอดแพงนี่ครับมันอยู่บ้านเขาโอเคป่ะอ่ะโอเคขอบคุณครับไป